สวัสดีค่ะนักเรียนมุธคมปยวันนี้นะคะพบกับคุูครูเมย์นะคะหรือว่าคุณครูเมย์ทางหองจารย์ศัดิน,นะคะสอนในรายวิชาดนตรีนา่าจะสีไทยวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องน่าจยาศัพท์ที่ถูกต้องอนักเรียนทำท่านาจะยศัพท์ได้ไหมคะถ้าทําได้นักเรียน,นะคะิดว่า,าสิ่งที่นักเรียน ยังไม่รู้วันนี้เราจะบเรเยนร็วนหมคะค่ะสำหรับหน้าตยศัพท์นะคะหน้าตยศัพท์ก็คือศัพท์ที่ใช้ในการแสดงหน้าตาศี์นะคะแบ่งออกได้สามหมวดนะคะหนึ่งค่ะหมวดนามศัพท์ค่ะสองหมวดกร,ริยาศัพท์และสามหมวดเป็นตะเลกค่ะนาตยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำและเป็นพื้นฐานในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร มาดูส่วนมือกันก่อนดีกว่ามือมีสองลักษณะคือการตั้งวงและการจีบการตั้งวงนิ้วทั้งสี่ยกเว้นนิ้วหัวแม่มือเรียงชิดติดกันนิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือหักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ไปที่หลังแขนการตั้งวงมีระดับต่างๆดังนี้ตั้งวงบน ปลายนิ้วอยู่ระดับหางคิว้วตั้งวงกลางปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ตั้งวงล่างมืออยู่ระดับหัวเข่าการจีบใช้นิ้วหัวแม่มือจะดไปที่ข้อแรกของนิ้วชี้นิ้วที่เหลือกรีดออกเป็นรูปพัดหักข้อมือเข้าหาท้องแขนการจีบมีลักษณะดังนี้จีบคว่ำคว่ำม,มือลงจีบหงาย หง่ายมือขึ้นจีบส่งหลังนำมือส่งไปด้านหลังจีบปลกข้างนำมือจีบเข้าหาหางคิ้วจีบปลกหน้ามือจีบเข้าหาหน้าจีบพิเศษคือจีบลอ,อกแก้วใช้นิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือจะรดกันเป็นวงนิ้วที่เหลือกรีดออกจีบลอ,อกแก้วสามารถหักข้อมือออกหรือหักข้อมือเข้าก็ได้ ส่วนของเท้ากันบ้านดีกว่าเหลื่อมเท้ายืนเท้าชิดติดกันนำเท้าข้างใดข้างหนึ่งเหลื่อมออกมาด้านหน้าประเท้าเปิดปลายเท้าขึ้นส้นเท้ายังคงปิดพื้นอยู่และใช้จมูกเท้าตกพื้นเบาๆยกเท้ายกเท้าขึ้นด้านหน้าก้าวเท้าก้าวเท้าไปด้านหน้าให้ซ้นเท้าถึงพื้นก่อน ปดส้นเท้าด้านหลังขึ้นซอยเท้าเย็ยนเท้าชิดติดกันยกส้นเท้าทั้งสองขึ้นใช้ปลายเท้าย่ำเท้าแบบทีทีค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียนเรื่รรงองแน่าฏระยาสาบขาคุูมีนะคะหวังว่านักเรียนจะนัน่ไปฝึกซ้อมกันเองที่บ้านะคะและเจกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดี